ในเมื่อแพทย์ปัจจุบันให้คุณไม่มั่นใจสมุนไพรก็คุณผลิตพาวิมาสิหายามาให้พอแล้วสวอปจมูกสวอปแบบได้ antigen test เนี่ยถูกต้องพอเขาติดปุ๊บคุณกลับไปอยู่บ้านคุณเอาพาวิไปกินเลยต้องอย่างนั้นเลยผมมองว่ามันเป็นทางออกทางเดียวทางออกทางเดียวผมมองว่ามันเป็นทางออกทางเดียว
เราจะสู้ไปด้วยกัน
กรรมของคนไทยสวัสดีครับผมพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง นะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีครับ เริ่มต้นเลยจากปีที่แล้วเลยตอนนั้นผมเป็นเพียงว่าที่ผู้สมัครตอนนั้นผมก็ให้ลูกชายดรโบลิ่งเนี่ยที่เป็นนายกนครรังสิตเนี่ยบอกว่าเอ้ยไปหาน้ำยาที่ดีที่สุดมาก็เป็นน้ำยาซึ่งใช้ในสายการบินตอนนั้นน่ะเราก็ไปฉีดพ่นก็ไม่เป็นไรซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ใช้ใน บี ที เอส อันนี้เราใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพอหลังจากนั้นมามันก็ทำให้ตึงสถานการณ์ตอนนั้นอยู่ได้โดยที่ไม่มีการติดเชื้ออันนี้เราลอกที่หนึ่งแล้วพี่มารับตำแหน่งนะนายกอบจท่านผู้ว่าออกคำสั่งให้เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็ไปตั้งกองอำนวยการที่ตลาดพรพัฒน์เพื่อให้เปิดตลาดพี่น้องประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้เร็วที่สุดจากการที่นั่งทำงานผมเห็นการทำงานของของสาธารณสุขแล้วตอนนี้ต้องพูดไม่ได้ตำหนิใครนะแต่ในภาวะสงครามไวรัสแบบนี้ต้องเอาความจริงมาพูดกันมันบอกตรงว่ามันไม่ไหวสวอปจมูกวันนี้กว่าจะรู้ผลวันพรุ่งนี้แล้วก็ไปเอาพี่น้องต่างด้าวในตลาดพรพัฒน์ตลาดชาติเนี่ยเอามาตรวจวันหนึ่งเป็นห้าหกร้อยคนเอามาสวอปจมูกสวอปหมูแล้วก็ปล่อยกลับไปวันรุ่งขึ้นพอรู้ผลว่าเอ้ยเขาเป็นโพสต์เนี่ยเป็นบวกเนี่ยก็ไปตามเขากลับมาวันรุ่งขึ้นผลออกมาเนี่ยสามสิบคนติดกลับมาได้สิบห้าคนก็ต้องมาอาศัยตำรวจตามสรุปว่าไม่ครบสามสิบเนี่ยผมคิดอยู่แล้วว่าถ้าอย่างเงี้ยไม่มีทางตามไวรัสทันแล้วผมก็ไปตั้งกองอำนวยการของอบจ.ขึ้นเรามาทำของเราเองแล้วคนที่เป็นมาตรวจปุ๊บสามนาทีรู้เรื่องถ้าบวกปุ๊บผมส่งสวอปจมูกที่โรงพยาบาลแล้วขณะที่เขาไปรอในบ้านพอรอผลออกพรุ่งนี้เนี่ยก็ส่งชุดฉีดพ่นของอบจ.เนี่ยเอาไปฉีดพ่นในบ้านเขาหมดหลังจากนั้นเราก็มีรถแคปซูลที่วิ่งวนรอบๆหมู่บ้านที่เขาอยู่ฉีดพ่นไป สองสามรอบเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกอันนี้คือสิ่งที่เราทำ สาธารณสุขยังดื้อใช้อยู่อย่างเก่าแล้วก็มาแอนตี้ผมเราใช้อยู่จังหวัดเดียวแล้วในที่สุดคุณตามไวรัสทันไหมกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมถามว่าตามไวรัสทันไหมแล้วมันทำให้ผมใช้มาสามเดือนแล้วคุณเพิ่งมาใช้ตามผมคุณมาสั่งใช้และปิดแต่ตอนนี้มันมีแอนติเจนออกมาผมก็ปรับแต่การที่ไปสวอปโดยรู้ผลในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้ระบาดกันทั้งประเทศผมพูดได้เลย สี่ห้า เดือนเนี่ยคุณตามไวรัสไม่ทันแล้วมันก็เลยไปทั้งประเทศแต่คุณก็ยังดื้อใช้แต่วันนี้เนี่ยเพิ่งจะอนุมัติให้ใช้แล้วผมถามว่าไวรัสมันไปขนาดไหนคุณเพิ่งมาอนุมัติให้ใช้กรรมของคนไทยนี่ผมพูดจริงๆเพราะผมไม่กลัวแล้วเพราะมันถือในภาวะสงครามต้องเอาเรื่องจริงมาพูดกัน คือตอนนี้ผมไม่หวังหรอกกระทรวงสาธารณสุขผมไม่ได้หวังเลยแล้วจะตายเรื่อยๆทำแบบนี้จะตายกันเรื่อยๆอย่างไปกีดการแพทย์แผนไทยเนี่ยแพทย์ทางเลือกเนี่ยคุณให้ใช้อย่างเดียวคือฟ้าทลายโจรแต่สมุนไพรที่มันมีส่วนผสมของหลายๆอย่างซึ่งมันดีกว่าแต่ถ้าเป็นผมผมจะเอามาทดลองเลยเอายาของเขาเนี่ยเฮ้ยมาคุณมาทดลองสิเป็นยาสมุนไพรเอาคนที่ติดโควิดมาเอาให้กินเลยเอาภายในสามวันห้าวันถ้ามันดีขึ้นมาบอกเขาเลยว่าถ้าผมเป็นรัฐบาลผมแจกทั่วประเทศเลยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำ ยาพาวิเนี่ยคุณซื้อมาโอเครัฐบาลสั่งมาเม็ดละร้อยบาทใช้รักษาคนไข้หนักแต่ทำไมของเราก็ผลิตได้อาหารและยาเราผลิตได้คุณทำไมไม่รีบผลิตยาตัวนี้ออกมาพาวิเนี่ยแล้วก็แจกพี่น้องประชาชนไปเลยในนาทีนี้สั่งมามาเยอะๆเลยตรวจเลยจับสวอปสวอปเจอใครเฮ้ยกินแจกไปทีครับนาทีต้องถึงจุดนี้ นาทีนี้ต้องเร่งด่วนแล้วประเทศไหนก็ตามที่เขาผลิตวัคซีนแล้วอนามัยโลกรับรองอย.ไทยต้องรีบออกอย.ฉุกเฉินให้แล้วเอาเข้ามาฉีดให้พี่น้องประชาชนไม่งั้นนี้จะตายประชาชนไปไม่รอดเนี่ยต้องพูดกันเรื่องจริงแล้วไปกันไว้ทำไมคุณไม่กันคุณเอาเอาเอาเข้ามาทีเดียวเนี่ยใครก็ได้ถูกไหมที่อนามัยโลกรับรองแต่อย.ไทยมันเก่งอนามัยโลกไงมันไปกันเข้าไงต้องพูดต้องพูดกันตรงๆ ผมบอกได้เลยว่าอุปสรรคมันเยอะเพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยผมไม่เข้าใจอย่างกรณีเนี่ยตั้งสบคตั้งมาตามพรบฉุกเฉินมีอำนาจครอบคลุมเหนือกฎหมายธรรมดาแต่ความผิดพลาดมันเกิดจากอะไรการจัดซื้อจัดจ้างในอดีตเนี่ยที่ใช้มาตลอดเนี่ยคุณใช้ในภาวะปกติของบ้านเมืองคุณจัดยังไงก็ได้แต่นี่ในภาวะสงครามไวรัสเนี่ยก็ยังไปใช้ระบบการจัดซื้อจัดจ้างแบบเดิมมันไม่ใช่มันทันกับไวรัสไหมผมว่าสบคเนี่ยต้องออกกฎหมายอนุมัติไปเลยจัดซื้อจัดจ้างไปให้มันทันนะแต่นี่มันใช้แบบเดิมไม่มีอะไรที่จะมาแก้ไขแล้วสบคคุณมีอำนาจเยอะแยะทำไมคุณไม่ออกคำสั่งถ้าเป็นผมนะผมจะออกคำสั่งเลยว่าให้ทุกคนหยุดพูดให้โฆษกของสบคพูดคนเดียวสถิติคนเดียว